ยายจ๋าฝรั่งตกงานเนี่ยเป็นยังไง เขามีรายได้ไหมเขาจะรับผิดชอบเราไหวไหมนะคะแฟนหนูบอกว่าตกงานเนี่ยคบกันมา2 ปีละเนาะเขาก็ส่งเงินให้ใช้อยู่นะเมืองไทย10,000บางทีก็พิเศษมี15,000มีแต่ก็ไม่บ่อยคำว่า15,000นะคะมาแล้วก็ไปเที่ยวกับเขา คนเบลเยียมเป็นลูกชายเดียวอายุ48ปีนะคะตัวหนูเองก็45เนาะไม่ไกลกันนะคะแล้วปีนี้เขาบอกว่าเขาตกงานเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย แล้วเขาอยากให้หนูมาอยู่ด้วย คิดเห็นเป็นยังไง น่าไปไหมตอนที่ไปอยู่กับเขาไปเที่ยวหาเขาที่บ้านนะคะกับแม่เขายายจ๋าหนูว่าหนูเข้ากับแม่เขาได้นะแม่เขาน่ารักอายุ80กว่าปีเนี่ยเขาน่ารักนะคะถือว่าเป็นคนนิ่มนวลพ่อเขาเสียไปนานแล้ว ในสิ่งตรงนี้นะคะเขาก็ถือว่าขอบคุณนะที่รักลูกชายเขาเพราะลูกชายเขาเนี่ย ไม่เคยเอาผู้หญิงเข้ามาในบ้านเนาะเพราะเขาก็ไม่เคยมีคนไทยนะคะเขาก็มีแฟน คนเบลเยียมก็คือแค่ผ่านๆนะมากินข้าวกันบ้างแต่ไม่เคยเข้ามาร่วมเขาก็บอกว่าขอให้เธอรักลูกชายฉันจริงๆนะคะสำหรับ แม่ย่าเนาะทีนี้มาปีนี้เขาบอกว่าเขาตกงาน ตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาแต่ทีเนี้ยเขาอยากให้หนูไปด้วยไปหา มาที่เบลเยียมนะคะคิดเห็นเป็นยังไงเขาบอกว่า ฉันอยากได้กำลังใจจากเธอ เนาะ มาเที่ยวหาฉันได้ไหม ตอนนี้ฉันอยากได้กำลังใจมากๆเลย สาวชีวิต2 ปีน้ำใจเขาเป็นยังไง นะคิดเห็นพินิจพิจารณา ถ้าเธอไม่มีใครนะ อันนี้พูดตรงๆแต่ถามว่าจะไปต่อหรือพอซ้ำนี้จะลำบากไหม ถ้าได้เขาและที่เขาส่งให้เราใช้นี่ล่ะไม่ใช่เพราะสบายไม่ใช่ได้สบายเพราะเงินที่เขาส่งให้หรอ คำว่าฝรั่งตกงานเขามีเงิน support นะ เขามีเงิน support อย่างตกงานโดยระบบไหนบริษัทปิดกั้น บริษัทอันนี้พูดเปรียบเทียบเฉยๆเนาะเพราะเขาพูดแค่ตกงานนะถ้าเกิดว่าโรงงานปิดตัวเขาจะมีเงินก้อนให้พนักงาน1 2เขาก็จะมีรายเดือนจ่ายให้1 ปีหรือกำหนดเท่าไหร่ที่เขาจะมีกำหนดของเขานะแล้วแต่นะแล้วระยะกำหนดนั้น เขาก็มีเงินเดือนกินและคนที่เป็นวัยรุ่น40กว่าเนี่ยถ้าไม่มีพิเศษอะไรเขาย่อมหางานได้เร็วเพราะประสบการณ์เก่าไม่ใช่เขาคิดที่จะมานอนกินเงินเราก็ต้องฟังทำนองคุยของเขาและหนึ่งสิ่งปัจจัยถอยหลังเลยนะคะเขาตกงานจริง เขารับผิดชอบเราได้ไหมที่ผ่านมา คุณพอใจในสิ่งที่ได้ไหมคุณคิดว่าคุณมาอยู่กับเขาแล้วคิดจะกอบโกยกอบโกยเพียงอย่างเดียวหรอ ถ้าเราพอใจในสิ่งที่เขา support ระหว่างที่เขาทำงานอยู่หรือเรามาอยู่ตรงนี้เห็นอกเห็นใจมันอาจจะเป็นการลองใจก็ได้ ถ้ากลัวความลำบาก ย้ำสาวก็ไม่ต้องมา นะ ถ้ากลัวการทำงาน เนาะ ก็ไม่ต้องคิด บางทีการเจอคนดี นะยามเขาตกแย่ตกยากแค่ความรู้สึกของเขาแค่คำพูดของเขา นะ เราจะรีบชิ่งเลยเหรอ อ่ะคิดดูให้ดี2 ปีกว่าๆเราจะรีบชิ่งเลยเหรอในความรู้สึก นะ ชีวิตอ่ะถ้าเขามีแฟนมีคนต้องรับผิดชอบบอกเชื่อได้เลยว่าเขามุมานะ นะ48เขาก็ยังอยู่ในวัยทำงาน เงินเก็บเขาอาจจะมีไม่มาก แต่หัวใจวัยทำงานนะคะเขาก็ต้องอยากได้อนาคตของเขาอยู่แล้วเพราะเขาก็รู้ว่าการมีผู้หญิงไทย เนาะ ก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้แต่ตัวเราล่ะ ตัวเราก็ยังไม่แก่มากถ้าเราลุกผลักดันที่จะช่วยเหลือเขาเนาะการคบมา2 ปีก็น่าจะเห็นนิสัยใจคอและน้ำใจของเขาแล้วนะทุกคน การว่าเห็นแก่ตัวกลัวลำบากมาแล้วเราจะเป็นภาระเขา หรือคิดเผื่อเขาอันนี้เราพูดคุยได้เธอโอเคไหม ถ้าฉันไปเนี่ยมันไม่เป็นภาระเธอเหรอการพูดหยอกแย่มันจะเป็นยาชูกำลังและกระตุ้นแล้วเขาก็จะเปิดใจว่าไม่เป็นไรในส่วนนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฉันรับผิดชอบไหวฉัน support ไหว นั่นแหละคือจุดปัจจัยของคำว่าคู่ นะไม่ใช่ยามเขาลำบากจะรีบชิ่ง แต่ลองที่สุดของที่สุด นะคะของที่สุดและการแต่งงานเนาะแล้วการแต่งงานนะคะบอกเลยว่า ถ้าเงินเดือนเขามาตรฐานพื้นฐานไม่ถึงเดี๋ยวนี้การันตีด้วยใบสลิปเงินเดือนหรือเงินสดในธนาคารเนาะถ้าเขามีไม่พร้อมนะคะมันก็แต่งไม่ได้อย่าลืมในข้อนี้มันก็มีข้อปกป้องเราอย่าลืมว่ากฎหมายเดี๋ยวนี้มันทำให้ยากขึ้นการยากของการแต่งงานในต่างแดนมาอยู่ในต่างประเทศเนี่ยยายจ๋าบอกเลยว่าต้องขอบคุณด้วยกฎหมายนะคะเพราะว่า เราจะทำให้เห็นว่าผู้ชายคนเนี้ยเหมือนกับคนหนึ่งน้องที่คุยด้วยตอนนี้นะคะสามีกินเงินป่วยมาตลอดเงินเดือน 1,400 เงินเดือน 1,400 เดินเรื่องยื่นกระดาษไอ้ย้อน6 เดือน นะคะในวีซ่าส่งมาให้ยายจ๋าดูแล้วเขาก็เอาเอกสารที่เกี่ยวกับสถานทูตตีมาให้ยายจ๋าว่าเนี่ยดูซิ เงินเดือนมาตรฐานตรงเนี้ยสำหรับ2 คนไม่พอกิน นะคะเขาก็ไม่อนุญาตให้เข้ามา เพราะเดี๋ยวนี้อย่าลืมว่ารัฐ แต่ละประเทศนั้นๆเนาะทางยุโรปเราไม่มีเงินที่จะมา support คนเสริมให้มากนะคะ มันจะเป็นกฎที่ตั้งให้ยากขึ้นสำหรับคนที่มีรายได้น้อย เพราะว่าถ้าแต่งงานหรือเข้ามาแล้ว เงินไม่พอใช้เข้ามาในหลวง อาจจะมาขอความช่วยเหลือเลยทันทีโดยที่ยังไม่ทันทำงาน ถ้าเป็นประชากรของเขาแล้วเขาก็ต้องช่วยเหลือนะคะมันก็มีส่วนนั้นมาช่วย แต่ไม่ใช่ว่าช่วยให้สบายนะคะก็ช่วยให้เราอยู่ได้ในต่างแดน นี่คือกฎที่มันตั้งขึ้นมาทำให้สาวไทยได้ มีโอกาสได้เลือกคนอีกทีหนึ่งถ้าเขาไม่มีความสามารถเข้ามา หรือ รักเรายังอยู่กับเรานะอยู่ในเมืองไทย ถ้าเขาส่งให้หมื่นสองหมื่นเนาะ ถ้าเราพอใจนั่นก็คือแค่ความสุขของเรานะทุกคน ชีวิตเจอคนดีมันยาก คนดีไม่รวยแต่เลี้ยงดูเราได้ นะสัมผัสคำว่าหมื่นส่งให้เมืองไทย อันนี้คือจูนใจ ให้เราไว้เพื่อรอ แต่ชีวิตถ้าอยู่ด้วยกันจริงๆ เขาก็ต้อง support มากกว่านั้น ในการกินการใช้นู่นนี่นั่น ไม่ใช่ support ว่าจะต้องเอาเงินเข้าบัญชีให้คุณเยอะๆนะ อ่ะต้องคิด เช็ค นะความต้องการของตัวเอง ไม่ผิดที่จะเลือกเดินหน้า ถ้าไม่พร้อมที่จะลำบาก แต่คำว่าลำบาก นะ คิดคิดคิดลำบากของการทำงาน ไม่อยากทำงาน อยากสบาย อยากให้เขาได้เงินเยอะ ถ้าแต่งงานแล้วก็ต้องได้เยอะกว่าที่เป็นแฟน อันเนี้ย นะ มันไม่แน่นอน ถ้าได้มันได้แล้ว เนาะถ้าไม่ได้เราต้องมาต่อยอดเอาทุกคนทำงานอย่าไปมองว่าลำบาก ถ้าเราพอใจในสิ่งเขาให้ขั้นต้นหรือ support เราขั้นต้นแล้วอะต่อยอดมีเงินใส่กระเป๋าของตัวเองเพิ่มเติมผัวเสริมให้ด้วย มันสุดยอดแล้ว บุญวาสนาเราไม่เท่ากันให้พินิจพิจารณา จะมามองว่าโอ้โหไม่อยากลำบาก ไม่อยากเป็นภาระ เราก็กระตุ้นถามเข้าไป แต่ถ้าเรามีทางใหม่ หรือทางเลือกที่ดี เราก็หาทางออกเนาะไม่ต้องหลอกเขา ถ้าคิดว่าเขาเป็นคนดี นะแต่มีไม่พอสำหรับหัวใจเรา ก็เลือกเอาจ้า เพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานไม่ผิดที่จะเลือก เนาะ แต่ถ้าตัดสินใจเข้ามา ในระบบแต่งงานเราก็ต้องคิดอีกที ผัวเมียก็คือคนคนเดียวกัน ไม่ว่าทุกข์หรือสุขไม่ว่าฝรั่งหรือไทย ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะแต่ตอนนี้เป็นช่วงจังหวะเลือกเนาะถ้าเขาเปิดใจขนาดนี้ แล้วเราล่ะ มีหัวใจให้เขาแค่ไหน2 ปีที่รอเขาได้ใช้เงินกับเขา ก็ถือว่าคุณหยุดอยู่ที่เขาแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมทุกอย่างถามไถ่ได้เคลียร์ได้ แต่ถ้าอยากสบายแบบไม่ต้องทำงานก็คือไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องมาเพราะมาที่นี่ต้องอดต้องทนบรรยากาศหนาวๆ เนาะภาระหนี้สินที่ต้องใช้ คิดว่าแต่งงานแล้วจะได้ทั้งหมดทันที อันนี้เคลียร์จากใจถ้ามันได้ภายใน2 ปีแล้ว แต่ถ้าเราเริ่มทยอยหรือคิดทยอย ใช้ไปเรื่อยๆนะเอากับเขาบ้างมาทำเองบ้าง ยายจ๋าว่ารอด รอดด้วยตัวเองและเขาก็จะภูมิใจด้วยนะคะการปรึกษาของฝรั่งเนาะ ให้เข้าใจพูด บางทีเราตัดสินใจไม่เอาเขาหรือว่าหนีเขาไปถ้าไม่เจอคนแบบนี้แล้วจะเสียดายนะจ๊ะสาว ยายจ๋าขอบอกใครคิดเห็นเป็นยังไงเสริมเติมให้กับยายจ๋าด้วยเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตัดสินใจด้วยตัวเองเอาความรู้สึกของตัวเองนะคะเพราะตัวเองรู้ดี ระหว่างคนสองคน